สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้มีหน้าหงาย สสเชียงใหม่ ซัดกลับประยุทธ์ เพราะประชาชนไม่อยากให้ลูกเกิดมาในยุคผู้นำที่ไร้วิสัยทัศน์ หลังประยุทธ์ซัดคนไม่แต่งงานไม่มีลูก ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณทัศนีบูรณุปกรณ์ สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยได้เขียนข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก กรณีที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้กล่าวช่วงหนึ่งระหว่างแถลงข่าว เป็นห่วงสถานการณ์ประชากรในไทย เพราะอัตราการมีลูกของคนไทยน้อยลง ซึ่งจะมีผลต่อโครงสร้างประชากรในอนาคต คุณทัศนีระบุว่าประชาชนไม่อยากให้ลูกเกิดมาในยุคผู้นำไร้วิสัยทัศน์ เกิดมาลำบาก ไร้สวัสดิการแบบนี้ ก่อนโทษประชาชน ประยุทธ์ควรส่องกระจกดูตัวเอง ว่าบริหารประเทศอย่างไร ให้คนไทยอยากมีลูกน้อยลง ก่อนหน้านี้อัตราการเกิดของคนไทยในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์นั้นสูงขึ้น แต่พอเกิดการรัฐประหาร พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อัตราการเกิดของคนไทยกลับลดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง คงไม่มีใครอยากให้ลูกเกิดมาในบ้านเมืองที่ถูกบริหารโดยคนกลุ่มนี้ ไร้อนาคต ไร้วิสัยทัศน์ และไร้น้ำยาในการบริหารประเทศ หยุดโทษประชาชน แล้วหันมามองผลงานของตัวเองบ้างเถอะ สสเชียงใหม่ระบุ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ไม่อยากให้ลูกเกิดมาในรัฐบาลแบบนี้หรอกครับ อยากมีลูกสักคน แต่ถ้าประยุทธ์ยังอยู่ เลี้ยงลูกเพื่อนแก้เหงาไปก่อน อย่าเพิ่งมาเกิดเลยลูก อดตายกันแน่เลย ก็แก้ด้วยการลาออกไปเลยสิคะ ลองดูไม่เสียหายแน่นอน ลุงก็พูดได้สิ อยู่อีกไม่นานก็ตาย แต่พวกลูกๆ เกิดมาต้องมาทำงานใช้หนี้แทน อย่าเพิ่งไปกังวลเรื่องเด็กเกิดใหม่น้อยเลย เอาเด็กที่เกิดมาแล้วให้อยากทำงานอยู่ไทยให้ได้ก่อนเถอะ บริหารประเทศให้มันสร้างโอกาสในการมีชีวิตที่ดีในประเทศนี้ให้ได้ก่อน ทำไม่ได้ก็ออกไป ไม่ก็แต่ตายไปซะ คนหนุ่มสาววัยทำงานที่อยากย้ายประเทศ เพราะอยากไปอยู่ในที่ที่มีโอกาสมากกว่านี้ มีความสามารถ แต่ไม่มีโอกาสไม่มีช่องทาง มันก็ต้องอยากไปอยู่ในที่ที่มีโอกาสแหละ โดยก่อนหน้านี้ จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ ภายหลังเป็นประธานพิธีลงนามบันทึก ข้อตกลงการบูรณาการความร่วมมือเจ็ดกระทรวง การพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต กลุ่มเด็กปฐมวัย และผู้สูงอายุ ว่าวันนี้เป็นการลงนามร่วมกันเจ็ดกระทรวง เพื่อดูเด็กปฐมวัยและผู้สูงอายุ ถือเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ชาติของเราที่ต้องดำเนินการให้เกิดความต่อเนื่อง และเข้าเชิงลึกให้มากขึ้นเรื่อยๆ เราต้องเตรียมความพร้อมคนของเรา ทุกคนมีค่า มีส่วนร่วมในสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้สูงอายุจะทำอย่างไร ไม่ให้เป็นภาระของครอบครัว มีอาชีพที่สามารถดูแลตัวเองได้ อันไหนที่ไม่ได้จริงๆ ก็ต้องมีมาตรการอื่นในการดูแล เราจะต้องขับเคลื่อนตรงนี้ เพราะเรากำลังก้าวสู่ประเทศสังคมสูงวัย อย่างเต็มภาคภูมิ เพราะเรารักษาดี ดูแลดี ด้านสุขภาพดีจึงทำให้คนอายุยืนมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะเดียวกัน คนเกิดขึ้นน้อยลง สื่อที่นั่งอยู่ก็ไม่แต่งงานกันหลายคน ไม่สร้างคนวัยแรงงานขึ้นมาใหม่ เหลือแต่คนสูงวัย วันนี้ต้องใช้หลายอย่างขับเคลื่อน โดยต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ทำพูดวันหนึ่งแล้วก็เลิก พูดไป มันก็ได้เท่านั้น ดูที่การกระทำดีกว่า ว่าได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง ทุกคนที่อยู่กับผมก็ร่วมกันทำมาหลายปีแล้ว ก็ต้องดูว่าผลงานสำเร็จอะไรไปแล้วบ้าง เราคาดหวังว่าถ้าทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะ ถ้าได้ทำเราก็จะทำต่อเนื่องไป สานต่อสิ่งที่มันสำเร็จ และสิ่งที่กำลังใกล้สำเร็จ หรือที่ยังไม่สำเร็จ ทุกคนรู้ปัญหาดีหมด ไม่ว่าใครจะออกมาพูด รู้ปัญหาประเทศไทยหมดทุกคนนั่นแหละ แต่มันอยู่ที่จะทำอย่างไร How to do คือสิ่งสำคัญ จะทำได้หรือไม่ สิ่งที่ผมต้องขอบคุณคือบรรดาพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ที่ร่วมมือกับเรามาโดยตลอด หลายอย่างมีความก้าวหน้า อย่างเห็นได้ชัด ขณะที่หลายอย่างอยู่ในขั้นตอนที่ต้องแก้ไขสิ่งเหล่านี้เพราะความเข้าใจ การทำงานของรัฐบาลวันนี้ผมขอกราบเรียนว่า ผมย้ำไปแล้วว่าการทำงานทุกคนมีความสำคัญเท่ากันหมด ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีเก่งที่สุด มันไม่ใช่ นายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี และข้าราชการทุกคน คือทีมงานที่ต้องทำ จะต้องร่วมมือกันในทุกมิติ ทุกระดับทุกพื้นที่ ขณะเดียวกัน ก็มีพี่น้องประชาชนอยู่กับเราด้วย คำว่าอยู่กับเรา คือช่วยกันทำงาน เพื่อใคร ก็เพื่อตัวเองรัฐบาล มีจิตปรารถนาแค่นั้น พลเอกประยุทธ์กล่าว ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้วซัดกลับหน้าหงาย ประชาชน ซัดสุเทพ คนทางประเทศเขาตาสว่างเหมือนกัน หลังสุเทพลั่น อย่ากลัวทักษิณ ส่งลูกสาวลงเลือกตั้ง ชี้โลกเปลี่ยนไป หลอกไม่ง่ายเหมือน ยี่สิบ ปีที่แล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพจเฟซบุ๊กสุเทพเทือกสุบรรณของนายสุเทพเทือกสุบรรณ ประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย หรือมปท ได้เผยแพร่รายการคุยกับลุง อี พี ยี่สิบสอง โดยนายสุเทพได้กล่าวว่าสัปดาห์นี้เรือตรีแซมดิน เลิศบุตร แกนนำกปปส.ติดต่อประสานมา ว่าท่านติควีโร แห่งพุทธสถาน สันติอโศก ฝากคำถามมาสี่ข้อให้ช่วยตอบ จะเอาไปออกในรายการ บุญนิยมทีวี คำถามแรกถามมาว่าในสถานการณ์ปัจจุบันต้องถือว่าประเทศไทยในช่วงที่มีวิกฤตอยู่รอบด้าน ทั้งสงครามโลก สงครามโรค และสงครามภายในที่ไม่ต่างกับศึกชิงแผ่นดินของตระกูลชิน และสงครามเศรษฐกิจที่พร้อมจะเกิดสึนามิครั้งใหญ่ อะไรคือทางรอดของบ้านเมืองในขณะนี้ ตรงนี้ก็อยากจะตอบว่าสงครามที่จะเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครน มันยังไม่สามารถที่จะกังวลใจว่ามันจะขยายกลายเป็นสงครามโลกแน่นอน แม้จะเป็นสงครามที่อยู่ในยุโรป เป็นสงครามที่มีผลอย่างยิ่งต่อความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มประเทศนาโตและประเทศที่ไม่ได้เป็นสมาชิกนาโตอย่างรัสเซีย มันย่อมมีผลกระทบไม่เพียงกับยุโรป แต่มีไปถึงประเทศอื่นๆทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยด้วย อันนี้ชัดเจน เชื่อว่าอีกไม่นาน สถานการณ์น่าจะคลี่คลายลง อาจจะเป็นผลจากการเจรจาระหว่างสองประเทศที่กำลังเป็นปัญหากันอยู่ สถานการณ์ที่เป็นสงครามและการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ มันไม่ใช่ทางออกที่ดีสำหรับสังคมโลก เราก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลายืดเยื้อยาวนานอีกกี่เดือน ช่วงเวลาเหล่านี้จะเป็นปัญหา วันนี้เราเห็นบางประเทศต้องเข้าคิว ซื้อน้ำมัน บางประเทศต้องมีเจ้าหน้าที่ไปดูแล ประเทศไทยคงไม่ร้ายแรงถึงขนาดนั้น ราคาน้ำมัน ราคาแก๊สในประเทศอาจจะสูงขึ้น แต่ก็เห็นรัฐบาลมีมาตรการออกมาใช้ เขาพยายามที่จะดูแลประชาชนอย่างดี ยังคิดว่ารัฐบาลต้องแก้ไขได้นายสุเทพกล่าวต่อถึงคำถามที่ว่าเรื่องสงครามกลางเมืองภายในนั้น ก็อยากจะบอกว่าอย่ากังวลใจว่ามันจะเป็นสงครามกลางเมือง ให้นึกว่าเป็นธรรมชาติ ธรรมดาของการเมือง มันจะกลายเป็นศึกชิงแผ่นดินของตระกูลชิน กรณีที่คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายก ส่งลูกสาวมาเดินเกมการเมือง เพื่อหวังที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงอีกคนของตระกูลชินวัตร เราไม่ต้องไปวิตกกังวลมาก เพราะเราเคยรู้เห็นประสบกันมาแล้วว่า ระบอบทักษิณทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติอย่างไร ผมไม่คิดว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนการหรือตามความฝันของคุณทักษิณชินวัตร เพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนไปมากแล้ว ความคิดเห็นของคนก็เปลี่ยนไปแล้ว คุณทักษิณก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง ในการทำตลาดทางการเมือง เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการสื่อสารของโลกยุคใหม่ แต่วันนี้คนอื่นๆฝ่ายอื่นๆก็รู้เท่าทัน ความก้าวหน้าทางด้านการสื่อสารในโลกยุคใหม่ ประชาชนทุกฝ่ายได้รับข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันเร็วเท่ากัน มีการวิเคราะห์แลกเปลี่ยนความรู้กัน เพราะฉะนั้นทุกคนก็รู้ข้อเท็จจริงมากๆพอกัน หลอกไม่ง่าย เหมือนเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนที่คุณทักษิณเคยทำ ผมไม่รู้สึกกังวลใจ นายสุเทพกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น คนไทยเขาก็รู้ทันแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาบ้าง ทฤษฎีสมคบคิดไม่น่าจะใช้ได้อีกเหมือนกันนะ ใช่ กลับใจก็เยอะ ตาสว่างก็เยอะ ใครไม่พูดเรื่องจริง ขอให้พระทำโทษอย่างหนัก หุบปากดีกว่านะ ขืนแหกปากก็เข้าตัวเองชัดๆ เห็นมีแต่พวกคุณนั่นแหละที่ยังวนเวียนกับ ยี่สิบ ปีที่แล้ว คำนี้น่าจะเป็นคำพูดที่คนอื่นพูดนะ หลอกคนอื่นมาเยอะแล้วนี่ คำแนะนำจากผู้ที่ประสบความสำเร็จในการหลอกสลิ่มมาทั่วประเทศแล้ว ที่ออกมาพูดแบบนี้นี่แหละ เขาเรียกว่ากลัวชัดๆ ไอ้คนที่กลัวคือคนแรกที่มาพูดแบบนี้นั่นแหละครับ งานขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม